และเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันครับ พาทุกท่านมาหน้านี้ครับ รวบรวม recap index สำคัญสำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรโดดมากมากนัก ยกเว้นหุ้นไทย หุ้นไทยลงมาเยอะแล้วนะครับ เราเห็นสัปดาห์ที่แล้วบวก 1.8% เนี่ย ไม่ได้ขึ้นเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เช่นเดียวกันกับตัวของ H-share ครับ หุ้นจีนครับ ก่อนหน้านี้ร่วงกระจาย คราวนี้ปรับตัวบวกขึ้นอย่างร้อนแรง เพราะความคาดหวังว่ารัฐบาลจีนจะกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งหลังตัวเลขส่งออกออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คนก็คาดหวังว่าเดี๋ยวรัฐบาลจีนเขาไม่น่าจะยอมให้เศรษฐกิจเขาหดตัวนะ อาจจะมีมาตรการอะไรออกมาก็ได้นะครับ อันนี้คือความคาดหวังแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงนะครับ ก็ภาพรวมสัปดาห์ที่แล้วครับ อย่างที่บอกก็ ตลาดน่าจะรอเรื่องของผลการประชุมของเฟดซึ่งเราน่าจะได้รู้สัปดาห์นี้แหละว่าเขาประชุม 13-14 นะครับ ก่อนที่เราจะได้รู้ก็ประมาณสักคืน เช้าวันที่ 15 นะครับ โอเคครับ พูดกันมาขนาดนี้ครับ สัปดาห์นี้ครับ Key Takeaway อะไรที่เราอยากจะบอกนักลงทุนบ้างครับ พี่มิกครับ
ครับคุณต้นแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าแคปชั่นหน้าถัดไปกันเลยนะครับต้องบอกเลยว่า week นี้คือ week highlight และเป็นไฮไลท์ที่สุดของเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับเพราะว่าเราเดี๋ยวอังคารพุธเนี่ยเรามาเจอกัน2อีเวนต์สำคัญเลยก็คือ1เงินเฟ้อสหรัฐแล้วก็2ผลการประชุมเฟดใช่ไหมครับซึ่งเราต้องบอกเลยว่า โดยรวมภาพรวมของตลาดหุ้นโลกใน week นี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวเป็น sideway up นะครับเพราะว่าในเรื่องของผลการประชุมเฟดเนี่ยเดี๋ยวเราแอบใบ้ให้นิดนึงว่าเราคาดว่าเขาเองน่าจะถึงเวลาแล้ว หยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในปี 2022 ที่ผ่านมานะครับพร้อมกับ ทางเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับประมาณการ GDP ประจำปี 2023 ของสหรัฐขึ้นตาม World Bank ก็ OECD ด้วย นะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดใช่ไหมครับแต่ว่าเรามองว่าตลาดมันอาจจะไม่ได้ขึ้นร้อนแรงมากเพราะว่า มุมเดี๋ยวเฟดเนี่ยเขาน่าจะมีการให้มุมมองการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะที่ว่าดอกเบี้ยเขาก็ไม่ปิดโอกาสที่มันจะสามารถกลับมาปรับขึ้นได้นะก็คงจะต้องดูตามตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญต่อไป นะครับนั้นเรามองแล้วว่าเวทกันทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของผลการประชุมเฟดแนวโน้มของดอกเบี้ยในอนาคตและตัวเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะทำให้ตลาดหุ้นค่อยๆ sideway up ขึ้นไปแต่ว่า
ครับ
หุ้นกลุ่มไหนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเรามีเฉลยให้ในช่วงสไลด์ช่วงฝั่งของ DM นะครับ
อืม
ทีนี้นอกจากเงินเฟ้อสหรัฐกับผลการประชุมเฟด มันจะมีอีเวนท์ที่น่าสนใจอีกก็คือเดี๋ยวในวันพฤหัสศุกร์เนี่ยตามมากันติดๆเลยฮะจะมีการประชุมของ ECB ในวันพฤหัสและ BOJ ในวันศุกร์นะครับซึ่งเรามองว่า ผลการประชุมของ ECB กับ BOJ เนี่ยก็คงจะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อตลาดหุ้นโลกมาก แต่ว่ามันน่าจะส่งผลต่อตลาดหุ้นของประเทศนั้นๆมากกว่า นะครับโดย ECB เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยอีก
ครับ
0.25 basis point นะครับแต่ว่าเรามองว่าเขามีโอกาสที่จะส่งสัญญาณว่าท่าทีที่เข้มงวดเนี่ยมันอาจจะผ่อนคลายลงไปบ้างในอนาคต
อืม
ซึ่งน่าจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นยุโรปต่อไปนะครับ
อืม ครับ
ส่วน BOJ แน่นอนว่าน่าจะคงการดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายไว้ และน่าจะทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อไปได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ปัจจัยสุดท้าย อันนี้เป็นปัจจัยเสริมก็คือ นอกจากเรื่องของการประชุมธนาคารกลางต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญใช่ไหมครับคุณต้น โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวเลข ยอดระดมทุนรวมสุทธิหรือ Total Social Financing รวมทั้งดัชนียอดค้าปลีกหรือ Retail Sales เนี่ยก็พวกนี้จะเป็น
อืม
indicator สำคัญที่ถ้ามันออกมาดีก็น่าจะทำให้คนพอสบายใจได้บ้างว่าเศรษฐกิจจีนก็คงจะมีแนวโน้มไปต่อ แต่ว่าถ้ามันออกมาไม่ดีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าตลาดหุ้นจีนจะตกก็ได้ เพราะคนอาจจะไปคาดว่าใช่อย่างนี้นะเดี๋ยวทางการจีนก็น่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มนะครับซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไป
ครับ
แล้วก็ฝั่งของสหรัฐก็จะมีในเรื่องของตัวเลข Retail Sale ในวันพุธในวันพฤหัสนี้นะครับประกอบกับตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคประจำเดือนมิถุนายนในวันศุกร์นี้ก็เดี๋ยวเรามาจับตาดูกันว่ามันจะอะไรต่อไปนะครับ
อืม ครับ โอเคครับขอบคุณครับพี่มิกครับก็คือเราคาดว่าเงินเฟ้อสหรัฐลงต่อเฟดคงดอกเบี้ยและตลาดหุ้นอาจจะขึ้นเป็นแบบลักษณะ
ครับ
sideway up นะครับ คราวนี้ครับเรามาดูกองทุนที่เราแนะนำประจำสัปดาห์ครับเรามาดู list กันดีกว่าว่าแต่ละกองมีคำแนะนำอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับซึ่งส่วนใหญ่ต้องบอกว่าถ้าทุกท่านเห็นภาพนี้ครับจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับอย่างตัว Core Portfolio อย่าง TTB Smart Port เรายังคงแนะนำให้สะสมอย่างต่อเนื่องนะครับส่วน Satellite Port อย่างตัว TMB ESG Core นะครับ KT Finance TMB ESG ESUS Tech TMB US Blue Chip 1 Euro EQ แล้วก็ TMB AGLF TSF A แล้วก็ UCI นะครับยังคงให้ถือครองทั้งสิ้นก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับแต่ในขณะเช่นเดียวกันกับตัว ESG Dip นะครับกองทุนที่เน้นหุ้นที่มีอัตราการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างสูงและราคามีโอกาสเติบโตด้วยเป็นหุ้นกลุ่ม Defensive ด้วยเนี่ยก็ยังคงให้ทยอยสะสมต่อเนื่องได้สำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงคำแนะนำก็จะมีเรื่องของ TBGF Bond นะครับ Global Bond นะครับเราก็ให้ทยอยสะสมได้เพราะมองว่าหลังจากนี้เนี่ย Bond Yield มีโอกาสปรับตัวลดลงตามเงินเฟ้อนะครับในขณะที่กองทุนอื่นๆอย่าง KTCS Bond นะครับ TBESGS Bond และ TBG Income ยังคงให้ถือครองต่อไปนะครับสุดท้ายครับตัวของ Satellite Port เพื่อการลงทุนระยะยาวอย่าง UEV ครับยังคงให้ทยอยสะสมได้อย่างต่อเนื่องเพราะธีม EV Car เนี่ยมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีหรือยังมีไม่พอเนี่ยค่อยๆทยอยสะสมไปแล้วกันนะครับ ถัดมาครับกองทุนพักเงินนะครับเราก็ยังเน้นตราสารหนี้ระยะสั้นก็จะเป็นตัว KFS Smart A นะครับส่วนขายทำกำไรครับเราบอกแล้ว TMB Japan Active Equity นะครับเพราะเรามองว่าหุ้นญี่ปุ่นขึ้นมาสูงสุดในรอบ 33 ปีแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังขึ้นต่อนะครับเพียงแต่ว่ามันน่าจะมีโอกาสถูกเทขายทำกำไรหรือถูก take profit ในช่วงสั้นๆได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมีกำไรก็แนะนำขายไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอย่อแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับเช่นเดียวกันกับกองทุนทองคำนะครับไปไม่ผ่านราคาทองคำไปไม่ผ่าน 2,000 ผ่านไปนิดเดียวยืนอยู่ไม่ได้หลังจากนั้นโดนเทขายกลับมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าใครที่มีกำไรนะครับก็มองว่าแกลบของราคาทองคำเนี่ยดูและไม่น่าเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าใครมีพอชั่นหรือมีสัดส่วนเกินเนี่ยขายออกมาก่อนดีกว่านะครับส่วนถือครองครับ T Premium Brand ครับ One UGG KT ASEAN TSG Green SB USAA TSG Tech KT Energy ES Indonesia TMBS China A TMB Corp TMB India Active Equity นะครับยังคงให้ถือครองทั้งสิ้นครับต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาในกองทุนที่เราให้ถือครองเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงอย่างโดดเด่นเนี่ยเราอาจจะเห็นตัว SCB USAA ที่อาจจะปรับขึ้นมาในช่วงสั้นเพราะหุ้น small cap วิ่งนะครับเช่นเดียวกันกับ TSG Tech ครับหุ้น Tech ก็วิ่งเช่นเดียวกันก็2กองนี้ก็ใครถือครองอยู่เนี่ย performance น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนสินทรัพย์ทางเลือกอย่าง TMB PIPF นะครับแล้วก็ Principal iProp D นะครับเรายังคงให้ถือครองไปก่อนนะครับเพราะมองว่าจริงๆแล้ว REIT หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วแต่ว่าปีนี้อาจจะไม่หวือหวามากอาจจะทรงๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รีบร้อนและคาดหวังปันผลก็ถือครองไปก่อนแล้วกันนะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ttb เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น